สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ
วันนี้เป็นบทความประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของฝากอุ๊งอิ๊งธรรมนัส ทักษิณต้องเคยดูหนังฝรั่งแน่ คงได้ยินตอนตำรวจจับผู้ร้าย ที่เขาบอกผู้ร้ายว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด เพราะสิ่งที่คุณพูดจะถูกใช้ปรักปรำคุณในศาลได้ และวานซืนใครไม่รู้ ให้สัมภาษณ์ที่อาคารชินวัตรสาม แทนลูกสาวเจ้ยแจ้วต่อคำถามที่ว่า ที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยไม่กลัวเจอข้อหาครอบงำพรรคหรือ ก็ตอบโพล่งไปทันทีว่า ไม่มีครอบงำ มีแต่ครอบครอง เพราะนายกเป็นลูกสาวผม อาเมน เรื่องโผครม.อุ๊งอิ๊งที่คาดว่าไม่ต้องเบ่ง ก็ไหลออกมาเอง ที่ไหนได้ เจอกุมารแฝดบิ๊กป้อมธรรมนัสขวางมดลูก ตายทั้งกลมขึ้นมาแล้วก็ พ่อทักษิณเก๊กซิมตายห่า ตอนรัฐธรรมนูญฉบับนี้เสร็จใหม่ๆ ท่านมีชัยฤชุพันธ์บอกเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง คนก็ไม่เก็ต จะปราบโกงได้ยังไง ตอนนี้เก็ตแล้วจ้า โดยเฉพาะสามวงเล็บในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ ว่าด้วยคุณสมบัติคนเป็นรัฐมนตรีคือวงเล็บสี่ มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ วงเล็บห้า ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง และวงเล็บหก ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา เก้าสิบแปด นี่แหละเป็นนวัตกรรมรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทย ปราบโกงได้ ชนิดประสิทธิ์เม ส่งผลให้รายชื่อครม.อุ๊งอิ๊ง รวมทั้งตัวอุ๊งอิ๊งเอง หนวดแดงแค่เอ็กซเรย์เข้าเครื่องสแกนอย่างไม่พอ ต้องเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ตรวจกันถึงทุกรูขุมขน ไม่เพียงมันคือแป้งเจอด่านมาตรฐานจริยธรรม นายกแพทองธารก็น่าจะหมดเวลาสวรรค์แล้วตอนนี้ โจทย์เก่าข้อสอบรั่ว กรรมสิทธิ์ที่ดินสนามกอล์ฟอันพายกำลังเป็นบินกรรมค้างชำระ ครม.แพทองธารติดด่านจริยธรรมเสียแล้ว ที่พูดกันมากตอนนี้ก็ประเด็นร้อยเอกธรรมนัสนั่นแหละ คงจำกันได้ เมื่อปี หกสาม เพื่อไทยฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจร้อยเอกธรรมนัสเรื่องยาเสพติด และส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยด้านคุณสมบัติ แต่ไม่ได้ให้ศาลวินิจฉัยวงเล็บสี่และวงเล็บห้าตามมาตรฐานหนึ่งร้อยหกสิบ ที่ว่าด้วยมาตรฐานจริยธรรม เพื่อเป็นการศึกษาแนวทางใครจะรอดไม่รอด ผมจะยกคดีเก่าที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้ และที่กฤษฎีกาเคยให้คำหารือในเรื่องเดียวกันนี้ไว้เมื่อ สี่สิบ ปีก่อนมาให้ศึกษากัน เริ่มจากคดีธรรมนัสเมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภาเคยเสนอเป็นข่าวไว้ดังนี้ ห้า พฤษภาคม หกสี่ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยที่ประธานรัฐสภาส่งความเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ห้าสิบเอ็ด คน ขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคหนึ่ง และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าสมาชิกภาพสสของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเอ็ด วงเล็บหก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสิบ และความเป็นรัฐมนตรีของร้อยเอกธรรมนัสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บหก และมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสิบ หรือไม่ จากกรณีเคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอันถึงที่สุด ว่าได้กระทำความผิดในความผิดฐานเป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออกหรือผู้ค้าซึ่งยาเสพติด ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าคำพิพากษาย่อมหมายถึงคำพิพากษาของรัฐนั้นไม่หมายถึงคำพิพากษาของศาลต่างประเทศ แม้ข้อเท็จจริงผู้ถูกร้องเคยต้องคำพิพากษาของศาลรัฐนิวเซาท์เวลส์ออสเตรเลีย ก่อนรับเลือกตั้งเป็นสส จึงไม่ถือเป็นคำพิพากษาของศาลไทย ไม่ขาดคุณสมบัติต้องห้ามในการเป็นสสหรือรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภา ดูตามนี้ร้อยเอกธรรมนัสไม่น่ามีปัญหา อย่างที่บอก ห้าสิบเอ็ด สสไม่ได้ให้ศาลวินิจฉัยด้านจริยธรรมตามวงเล็บสี่และวงเล็บห้าตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ว่าด้วยมาตรฐานจริยธรรม ทีนี้ย้อนไป สี่สิบสอง ปี คือเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยุคนั้นยังไม่มีศาลรัฐธรรมนูญและในรัฐธรรมนูญที่ใช้ไม่มีมาตรฐานจริยธรรมบัญญัติไว้เป็นกฎหมาย ประเด็นทำผิดนอกประเทศ เป็นปัญหาด้านคุณสมบัติผู้สมัครสสเกิดขึ้น มหาดไทยทำหนังสือไปถึงสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาให้ตีความมาตรา เก้าสิบหก วงเล็บห้า รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่ใช้ขณะนั้น คำถามที่มหาดไทยส่งไปหารือกฤษฎีกามีความว่า มหาดไทยเห็นว่าการถูกจำคุกตามคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายให้จำคุกตามมาตรา เก้าสิบหก วงเล็บ ห้า น่าจะหมายถึงการถูกจำคุกในประเทศไทย และรวมถึงการถูกจำคุกในต่างประเทศด้วย เพราะ หนึ่ง เจตนารมณ์กฎหมายที่กำหนดห้ามบุคคลที่เคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายให้จำคุกตั้งแต่สองปีขึ้นไปเข้าสมัครรับเลือกตั้ง มูลเหตุน่ามาจากบุคคลที่เคยถูกจำคุกนั้น ความรู้สึกของคนในสังคมทั่วไปไม่ยอมรับนับถือ โดยเฉพาะผู้ที่จะมาเป็นสสจะต้องเป็นผู้มีความประพฤติดีพร้อมในทุกด้าน ปราศจากมลทินมัวหมอง แตกต่างกับผู้ที่กระทำผิดโดยประมาท ผู้กระทำผิดไม่มีเจตนากระทำผิด หรือความผิดละหูโทษ เป็นความผิดเล็กน้อย มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ดังนั้น การที่บุคคลใดเคยต้องคำพิพากษาให้จำคุก กฎหมายจึงต้องให้พ้นโทษเกินกว่าห้าปี เพื่อให้โอกาสประชาชนได้ติดตามพฤติการ และเพื่อให้ผู้นั้นได้ปรับปรุงแก้ไขความประพฤติของตน สอง หากตีความให้การจำคุกตามมาตรา เก้าสิบหก วงเล็บ ห้า หมายถึงการจำคุกในประเทศไทยเพียงกรณีเดียว ย่อมจะเป็นผลทำให้ผู้ที่เคยถูกจำคุกในต่างประเทศมาแล้วใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งโดยอาศัยช่องว่างของกฎหมายเป็นประโยชน์ จะทำให้สภาพบังคับตามข้อหนึ่งไม่บังเกิดผลอย่างจริงจัง ทั้งๆที่ลักษณะความผิดบางประเภทผู้กระทำผิดได้กระทำลงในต่างประเทศ เป็นความผิดที่บัญญัติเป็นความผิดไว้เช่นเดียวกับที่กำหนดไว้ในกฎหมายไทย เช่น ความผิดฐานฆ่าคนตาย ฐานลักทรัพย์ ฐานปล้นทรัพย์ หรือความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษเป็นต้น นอกจากนี้ประมวลกฎหมายอาญายังได้ให้อำนาจศาลไทยในการพิจารณาอรรถคดี และลงโทษผู้กระทำผิดที่ได้กระทำผิดนอกราชอาณาจักรในลักษณะความผิดบางประเภทอีกด้วย ซึ่งพิจารณาได้จากมาตรา เจ็ดถึงสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายอาญา ดังนั้นในการรับสมัครเลือกตั้งสส ถ้าข้อเท็จจริงปรากฏว่าผู้เคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ให้จำคุกในต่างประเทศตั้งแต่สองปีขึ้นไป โดยพ้นโทษมายังไม่ถึงห้าปีในวันเลือกตั้ง ซึ่งไม่ใช่ความผิดอันได้กระทำลงโดยประมาทแล้ว หากมหาดไทยจะวางแนวทางปฏิบัติแก่จังหวัด ไม่ให้รับสมัครบุคคลดังกล่าว โดยถือเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา เก้าสิบหก วงเล็บ ห้า ของรัฐธรรมนูญจะถูกต้องหรือไม่ประการใด จึงขอหารือสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา และกฤษฎีกาที่อมรจันทรสมบูรณ์เป็นเลขาขณะนั้นลงนามระบุว่า คณะกรรมการกฤษฎีกา โดยกรรมการร่างกฎหมายคณะที่ห้า พิจารณาปัญหาดังกล่าว ฟังผู้แทนกรมการปกครองชี้แจงแล้วมีความเห็นว่า บทบัญญัติดังกล่าวมิได้ระบุว่าคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายให้จำคุกเป็นคำพิพากษาหรือคำสั่งให้จำคุกของศาลในประเทศใด และบุคคลดังกล่าวเป็นบุคคลต้องห้าม มิให้สมัครรับเลือกตั้งสสเพราะเห็นว่าเป็นบุคคลที่มีความประพฤติไม่เหมาะสม ถ้าต้องห้ามเฉพาะการกระทำผิดในประเทศไม่เกี่ยวกับการกระทำผิดในต่างประเทศก็จะเกิดการลักลั่นไม่เป็นธรรม และขัดกับเหตุผลในกรณีเช่น ความผิดอย่างเดียวกันมีโทษอย่างเดียวกัน ถ้าทำผิดในประเทศต้องห้ามถ้าทำผิดในต่างประเทศไม่ต้องห้าม ฉะนั้นบุคคลใดเคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายให้จำคุกตั้งแต่สองปีขึ้นไป โดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึงห้าปีในวันเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นการถูกจำคุกในประเทศไทยหรือในต่างประเทศก็ต้องถือว่าเป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งตามเจตนารมณ์แห่งมาตรา เก้าสิบหก วงเล็บ ห้า ของรัฐธรรมนูญ ดังนั้นในการรับสมัครเลือกตั้งสส ถ้าข้อเท็จจริงปรากฏว่าบุคคลใดที่เคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายให้จำคุก ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศตั้งแต่สองปีขึ้นไป โดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึงห้าปีในวันเลือกตั้ง ซึ่งไม่ใช่ความผิดอันได้กระทำโดยประมาทแล้ว ก็ย่อมถือได้ว่าบุคคลนั้นเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา เก้าสิบหก วงเล็บ ห้า ของรัฐธรรมนูญ ครับ ขอย้ำประเด็นทำผิดนอกประเทศต้องยึดตามคำตีความศาลรัฐธรรมนูญปัจจุบัน ที่น่าคิดคือประเด็นจริยธรรมรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่มี แต่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมีและไม่จำกัดกรอบเวลาของการผิดจริยธรรม เช่นกรณีนายพิชิตเรื่องถุงขนมเกิดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีผลให้คนตั้งเป็นรัฐมนตรีผิดมาตรฐานจริยธรรม ในอีก สิบหก ปีต่อมา ความซื่อสัตย์สุจริตจากอดีตยันปัจจุบันของสสและรัฐมนตรีต้องเป็นที่ประจักษ์ ดาวมฤตยูกระซิบให้ผมเตือนนายกอุ๊งอิ๊ง คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ